ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของพ่อหมูกับแม่หมูเมิดทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่หมูก็ได้พาพี่พาน้องมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หม้องนี้เอิ้นว่าเกาะนาคีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เป็นเกาะเจ้าแม่นาคีเท่านั้นเด้อค่ะ ส่วน เอ่อพ่อปู่ศรีสุทโธเพิ่นก็อยู่ที่วังคำชะโนดเนาะ ปีที่แล้วแม่หมูก็ได้พาพ่อกับแม่มากราบมาไหว้เพิ่น แล้วก็เพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภเทิงบนเทิงล่างกับแม่หมูกับพ่อกับแม่เนาะค่ะเนาะ ให้ว่าถูกกันถ้วนหน้าถ้วนตาหมดทุกผู้ทุกคน ปีนี้แม่หมูก็เลยได้พาพี่พาน้องเข้ามากราบมาไหว้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ หวังว่าเพิ่นก็คือสิให้โชคให้ลาภคือปีที่ผ่านมาเนาะ ค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็สิให้คุณผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ อ่า ภายในเรือก่อนที่สิฮอด หม้องที่เจ้าแม่เพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศแม่หมูก็ได้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเราเนาะ เป็นจั่งใดค่ะคุณผู้ชมผู้ใดอยากมา อ่า กราบไหว้สักการะเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็แนะนำค่ะ โรแมนติกค่ะสถานที่นี้สำหรับคู่รักหนุ่มสาวที่พากัน อ่า อยากมากราบไหว้ขอพรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอให้ได้ อยู่นำกันโดนโดนให้แต่งงานกันไป ให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเรือนก็ ก็เชิญเด้อค่ะเด้อ หรือว่าผู้ใดช่วงนี้การค้าการขายบ่ค่อยดี ลืมตาอ้าปากบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ เชิญค่ะ เชิญเข้ามากราบมาไหว้เจ้าแม่ขอพร นำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่า พ่อจ้ำเพิ่นก็รับปากรับรองแล้วว่าได้ดิบได้ดีหมดทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งค่ะ ค่ะ มาฮอดมาถึงแล้วก็แม่หมูก็สิพาเข้าไปกราบไปไหว้ เจ้าแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ กราบอธิษฐานขอพรพร้อมพร้อมกันกับแม่หมูเลยเด้อค่ะพี่น้อง สาธุเด้อเจ้าแม่นาคีผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมช่องพ่อหมูกับแม่หมู ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สิมาก็ขอให้เพิ่นถูกเลขทั้งบนทั้งล่างเบิดสุผู้สุคนเด้อเจ้าแม่เด้อ มื้อนี้แม่หมูพาพี่พาน้องมากราบมาไหว้ก็มาขอโชคขอลาภให้เจ้าแม่เปิดหูเปิดตาลูกหลาน อย่าให้ลูกให้หลานได้อับอายขายหน้าเพิ่นเด้อเจ้าแม่ แสดงอิทธิฤทธิ์ให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นสามโตสองโตคักๆเบิ่งก่อนนะ ให้เพิ่นลือให้เพิ่นซาให้เพิ่นได้พากันมากราบมาไหว้ มาทำบุญนำเจ้าแม่ คันผู้ใดผู้เพิ่นอยู่กวางอยู่ไกลก็ให้เพิ่นโอนเงินมาแม่หมูนี่ล่ะสิเป็นสะพานบุญพอให้พี่ให้น้องเรา มีเงินได้เอามาต่อเติมสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดอุดรเราเลยเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ คุณโต้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ชัดบ่ลูก ค่ะ
เลขยี่สิบสอง
เห็นชัดบ่ค่ะคุณผู้ชมถ้าเห็นบ่ชัดจังใดแม่หมูจะขึ้นให้ไว้ตั้งข้างล่างอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เห็นชัดบ่ค่ะ สอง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 ก็สิตรงกับเลขธูป
นั่นแม่น
เลขธูปที่แม่หมูเอ่อที่ที่อั่นเขาเจ้าจุดไว้ที่เพิ่นจุดไว้อั่น ก่อนหน้าที่แม่หมูจะเข้ามาเนาะค่ะเนาะก่อนหน้าที่แม่หมูจะเข้ามาเพิ่นจุดไว้เป็นเลขสองเก้าสองงวดที่แล้ววันที่สิบหกพฤศจิกาของปีที่แล้ว เลขออกสองสองสามนะคะ เสี่ยงเซียมซีครั้งที่หนึ่งนะคะแม่หมูได้เลขสองสองค่ะคุณผู้ชม ขออนุญาตเสี่ยงครั้งที่สองนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกหวยเราคะแม่หมูขออนุญาตเสี่ยงครั้งที่สองนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
ตาเดียว
คุณผู้ชมขอมาเบิ่งไกลๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เสี่ยงครั้งที่สองนะคะแม่หมูได้เลขสองห้า
นั่นนั่น
สองห้านะคะ
สองกับสองเหรอวะ
สองห้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ
ครับแล้วแต่บุญวาสนา
ค่ะ ค่ะมักบ่มักแล้วแต่บุญวาสนาคันผู้ใดได้โชคนำแม่หมู
หลับ
ในเทื่อนี้เนาะค่ะเนาะแม่หมูกะกะให้มาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญบ่แม่นเฮ็ดบุญนำแม่หมูเด้อค่ะเด้อเฮ็ดบุญอยู่เกาะนาคีหม่องนี้ไผบ่สะดวกไผบ่สะดวกฝากแม่หมูทำบุญได้เนาะค่ะคุณผู้ชมฝากแม่หมูทำบุญได้แม่หมูขอเป็นสะพานบุญให้
อีพ่อ พ่อ บ่ทันได้กลับมาอยู่ไหว้พระอยู่ สองหาแล้ว
เสี่ยงครั้งที่หนึ่งแม่หมูได้สองสองเสี่ยงครั้งที่สองแม่หมูได้สองห้านะคะเลขธูปสองเก้าสองนะคะคุณผู้ชมที่แม่หมูบอกเนาะค่ะเนาะผู้ใดใดก็มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นผู้ใดอยู่ใกล้สะดวกมากสะดวกมากกะกะแวะมาเด้อค่ะคุณผู้ชมเด้อคันผู้ใดบ่สะดวกมากกะอย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็สิเป็นสะพานบุญให้โอนเงินมาแม่หมูก็สิเอาเข้ามาทำบุญให้เนาะค่ะเนาะตามนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ทุกครับทุกครับทุกครับแล้วก็กลับลูก ทุกครับบอกย่าแล้วก็กลับ
แม่มันโยนพวกเขา
พับน้อยๆนั่นตัว ให้เอื้อยเฮ็ดให้เนาะพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ถ่าให้เฮามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขสองเก้าสองสัตว์ งามแฮงคุณผู้ชมอุ้ยบรรยากาศดีค่ะแม่หมูแนะนำเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะไปบ่ถูกจังใดมาบ่ได้จังใดไปบ่เป็นโทรหาแม่หมูเด้อค่ะเด้อโทรถามแม่หมูโทรแม่หมูสิบอกเส้นทางมาเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจับ จี พี เอส ก็ได้ค่ะจับ จี พี เอส มา อ่าตั้งว่าเกาะนาคีเด้อค่ะเด้อคุณผู้ชมเด้อตั้งว่าเกาะนาคีเพิ่นสิพามาฮอดทางบ่อยากดีปานใดดอกค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็มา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 ง่ายๆบ่บ่บ่มายากปานใด
ยา ยาเพิ่นทำนำมาได้หลงก็ดี
บ่ค่ะ
อันนี้ได้ยินกับหูเลยเจ้าเว้าอยู่
ว่าจั่งใดก็พ่อ
เขาเจ้าหลงทางยากับพามาจนได้นะ
อ๋อเขาเจ้าหลงทางมายาก็พามาจนได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ครับ
อันนี้ฟังจากปากผู้เพิ่นอยู่นี่เอาเนาะค่ะเนาะแม่หมูเว้าคุณผู้ชมบางคนอาจสิเชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่เนาะค่ะเนาะ
ครับบ่เป็นหยังอันนั้นแล้วแต่ความศรัทธา
ค่ะ ฟังแม่นค่ะฟังความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดมากะมาบ่ถูกโทรถามแม่หมูบ่ซั่นกะ อ่าพยายามมาเดี๋ยวยาเพิ่นสิพามาจนฮอดเองล่ะค่ะ
แม่นแม่นเลยล่ะอันนี้
<laughs> หมูต้ม
ตาพาลุยจอกเลย
ตาพาลุยก่อนเลย ค่ะคนเรืออัธยาศัยดีนะคะแนะนำดีมากๆเลย
ยาเพิ่นก็ว่าคนค้าขาย เว้านัวหัวมวนแล้วคนก็เว้าไปทั่วที่ก็มี
อ๋อ อ๋อเพิ่นมักคนค้าขาย
แล้วแต่ไผมันครับ มักให้คนกินคนทานคนตามว่ามีนั่นแหละ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เพิ่นก็ว่าจังซั่นคนตั้งใจมาซอยทางเฮา
ค่ะ สวยงามเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะผู้ใดมาแม่หมูแนะนำให้มายามมื้อเช้าเห็นนกไหมลูกเห็นนกไหมเห็นนกไหมนกเต็มไปหมดเลย
ว่าเห็นนกไหมลูก แม่แม่ถ่ายเอาอยู่ อยากเด้อคนก็มาผู้เดียวเลยบ่แม่นดอกมีผู้นั่งรถนำเจ้าอยู่
อ๋อ เขาเจ้าเห็น
เขาเจ้าอยู่
อ๋อ ซุมเขาเจ้าเห็น แต่ว่าตาบอกว่าตามาคนเดียว
แม่น แต่ว่าตาก็บ่เห็น
อ๋อ ตาบ่เห็น
บ่
ตาบ่เห็น แต่ว่าตาบอกว่าตามาคนเดียว
เออเขาว่าบ่แม่นเจ้ามีผู้ขี่รถนำเจ้าอยู่เขาว่า
แต่ว่าผู้เขา คนอื่นเขาเจ้าเห็น อ๋อเนาะ
<laughs>
เพิ่นไปคุ้มครองตา
แม่น
ไป